อันนี้เจียวบอง
สวัสดีครับ
เจียว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศจากร้านสมพรปากนะฮะ ตุ้มโฮมมื้อเช้านะฮะ กับข้าวก็ พื้นๆบ้านๆของเราเนี่ยนะฮะแนวอีสานนะครับ แซ่บด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะฮะแล้วก็ติดด่านให้ด้วยครับ
น้อย มากินข้าวผัดเร็ว นี่นะเร็วๆลูก
อ๋อมีข้าวผัดด้วยนะครับ
คำหนึ่ง
มีหน่อไม้ต้มจิ้มแจ่วนะฮะ มีแกงเห็ด
หนูต้องกินด้วยนะ
นะฮะง่ายๆนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
ดูเขากินหนูก็ต้องกินด้วย
ตัวด้วยใครรู้
ใครคือสมาชิกใหม่
อยู่ตอนนี้นะ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะฮะ
ส่งมาแล้ว
สาวเสื้อเหลืองแอดเบน นะฮะ จ่าเอ็มนะครับ
ญาตเข้าพื้นที่นะครับผม
วันรวมญาติจากหลายจังหวัดนะฮะ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่ จ่าบอกว่าขออนุญาตเข้าพื้นที่ รายงานตัว
เพื่อน YouTube รวมตัวกันนะฮะตุ้มโฮมมื้อเช้านะครับ อร่อยด้วยกันเนาะ เดี๋ยวเอาจานมาตักข้าวผัดก่อนนะครับ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอย่าง
อายมาดูปลาร้ามันละเมิดแล้ว
กินเสือก็อิ่มนั่นแหละค่ะพี่น้องเอ้ยลูกหลานเนาะ
มามา
นั่ง22อันนี้บ่แม่นนั่ง12หรอกค่ะนั่ง22นะคะ
มามามันจะหมดก่อนเลย
อันนี้รวมนะของก็มีใช่ไหม
แม่มาดู
วิ่งแป๊บเดียวเอาข้าวเหนียวก่อน
เห็ดผึ้งเห็ดละโงก
แกงเห็ดรวม
แม่แกงเห็ดเนาะ มีแกงอนุบาล จำแจ่วเอาเด้อ
กินข้าวผัดไปก่อนข้าวสวยยังไม่สุก
ข้าวเสือเอามานั่นแหละ แล้วหุงแล้วมัน ผัดนี่มันได้เลยเนาะมันแซ่บมัน เอามาจากสุรินทร์มันข้าวเป็นข้าวผัด
มันร่วน
ใช่ มันอร่อยเลยผัดเนี่ย
ยังบนกบอยู่บ่
แล้วข้าวผัดด้วยโอ้ขนมไข่ด้วย
เนาะ
มีคน
ว่าทำไมมันร้อน
เพราะเราไม่ได้เปิดพัดลม
เดี๋ยวไปนั่งนี่ทางนี้เออใครจะนั่งข้างแม่คำใสกระติกข้าวเหนียวอยู่นี่
อ๋อจะกินข้าวเหนียวอ่ะ
ที่ไปยกเครื่องมาดูเหงื่อออกโอ้ข้าวเลยครับ
อากาศนี่แต่ว่ามันอบนะมันอบอ้าว
ไปเลยพอดี เข้มได้
บ้านทำเสร็จแล้ว เขาเรื่องลูกเอากินข้าวเพื่อนกินกับลุงป้าป้าเนี่ย
เขาไม่โดนล้อก็มีข้าวผัด
พอดีไงข้าวผัด
เย้ กินข้าวแล้ว
แล้วก็แอมกับแตง
น้ำพริกแมงดา
เยอะ
แจ่ว อันนี้คือแจ่วอะไร
แจ่วบอง
ทำเองหรือว่า
เป็นค่ะ
เป็นคนทำนั่งเสื้อเหลืองอ่ะ
คนฟังให้ สนับสนุนด้วย ของคุณเบน คุณวาลี จากคุณวาลี
จากคุณวาลีนะครับ
ลูกแดง
จ้าลุง
แดง
ไปตาไปตาเจ้า
ผลไม้ลูกหนึ่ง ผลไม้
ได้กันได้กัน
ดังเราแยกวง ดังแล้วคนละวง ลุงกินได้แล้วเนี่ยพอเลย พี่กะปิอ๋อ
ใครอยาก ใครอยากด้วย
พี่กะปิมาแม่มา
เออ
ตามได้เหรอ
อืม
มีน้ำพริกกะปิด้วย
ชายน้อย
อยากกิน
พลาดได้ยังไง แบ่งมา
คนไทยเขาจะกินหน่อไม้ต้มกับน้ำพริกกะปิ
อะไรอย่างไทยไงอ่ะ
โอ้วันนี้พ่อ
วันนั้นเราไปกินที่ไหนน้ำพริกกะปิ
กินข้าวผัดอร่อยเลยหลายจานแล้วน่ะ
ไทยไง
เอา
วันนั้นเราไปกินกับป้าที่บ้านที่ไหนนะ
อร่อยเลยนะ
พ่อบุญก็อร่อยสองจานแล้ว
เออ
แข่งกันมากับพ่อบุญแล้วใครจะชนะวะเฮ้ยพ่อบุญน่ะกินน้อย
อืม
แค่สองจานเอง พ่อบุญกินแค่สองจานเอง
แค่สองจานเอง
ผมว่ามินชนะผมว่า
แข่งกันแข่งกัน
ผมว่ามินชนะ
ชนะแน่นอน
อ้าว
มาสนับสนุน
ถ้ามินชนะก็ได้
อายุน้อยที่สุด อายุน้อยที่สุดที่โคกหนองนา
อายุเยอะที่สุดแข่งกับอายุน้อยที่สุด
ใช่
มา
เอาพ่อพุทธเอาแล้วเอาแล้ว เต็มปากเลย
ไม่ไหวแล้ว เคี้ยวกัน ใครชนะได้20 บาท
ลองกิน หน่อไม้ต้มกับน้ำพริกกะปิ เข้ากันเลยเข้ากันนะเราไม่เชื่อเรา
เขาก็ทำนะถ้าหน่อไม้เอาเยอะก็จะเปลี่ยนเมนูแจ่วบางทีก็ปิ้งก่อนปลาร้าน่ะจิ้มแล้วบางทีก็ทำน้ำเพลงเนี่ยน้ำจิ้มกะปิ บางทีก็แจ่วหัวโปก
เพราะมันไม่มีช้อนกลาง
แข่งพ่อพุทธแข่งพ่อพุทธ
ที่บอก
ทำใหญ่หน่อย
ชนะแล้วเนาะ
ทำไมมีช้อนสองอัน
เอาไหม ตักอะไรช้อนกลางช้อนบกลางเอาเลย
เอาปลาร้าพุ่งมา
ไม่ได้
อ้าวเลยแล้วเขาจะกินหมดแล้ว
ทานอยู่ทานอยู่
ยังเยอะยังเยอะ
เร็ว
อันนั้นกินบิ้วแล้วบิ้วแล้วกันวางแล้วกินแล้วเดินกินได้แล้วบิ้ว
ตอนก็เหลือไว้อยู่
ไม่ต้องเหลือหรอกเอาน้ำมันไว้
คนนี้อายุน้อยที่สุดนะคะแล้วก็จะมีอาวุโสที่สุดด้วย
อ้าวยังมา FC อยู่
ยัง
ไม่เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งขมไหม
มา
ขมไหมขมไหมขม
นั่งอยู่ข้างๆ
ไม่ขม
น้อยนี่แหละ
ไหมขมไหม
คนนะคะคนสวย
เห็ดพึ่งนี่อร่อย
หวานเป็นลมขมเป็นยา
เป็นยังไงอ่ะ
ถ้าเห็ดพึ่งข้าวมันจะหวาน
นี่เหรอนี่นะ
ใช่
น้ำรส
ใช่นี่แหละเห็ดพึ่งอร่อย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
กินไปเลยโอ้นี่จะนอไหมมันจะนอนะ
นั้นให้หน่อย
ระยะ
นี่นี่
นี่ไงไม่ได้
ได้แล้วบอกได้แล้ว
แม่หมดแล้วแกงแอนนะ
พันอมมาให้
กินแล้วไปกินข้าวก่อนนะ
เอาเกิดรับเลย
พันอมอมคืน
ไปกินข้าวก่อนนะลูกหนูกินแตงตรงนี้นะคะ
น้อง
พยืนเลยนะ
นี่ไงกินทั้งข้าวเหนียว
เอา
ข้าวไม่ใช่แน่
ยกมาระดับนี่
ได้แล้วต้องกินทุกอย่าง
ต้องชิมต้องชิม
ข้าวผัดก็อร่อย
มีผัดกะเพราให้นะไม่ได้กิน2 อาทิตย์แล้ว
เที่ยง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 
นี่นะคะมีทั้งข้าวผัดนะคะ
อาทิตย์ที่แล้วแอปปูผัดเลยคะน้า
อันนี้เราเอาออก
ไม่ใช่มันบัง
อร่อยอร่อยทั้งข้าวผัด
ของไทยเบนเอาลงแล้ว
อร่อยทั้งแกงเห็ดนะคะเจีย
ตอนนี้มาทานข้าว
รสน้ำซุปดอกคุ้มดอกบานที่ชอบ
เออนี่เป็นหน่อไม้เข้ากันนะ
เข้ากันไงพริกกะปิดอกไม้
แซ่บๆด้วยพี่น้อง
ถ้าเราไป
ถ้าเป็นพวกไอ้ทอดปลาทูมันจะใส่ปลาแข้งด้วยนะ
ถ้าเราจะไปแถวใต้เนี่ยมันกับข้าวเขาก็จะให้มีนี่นะ
ใช่ใช่
ข้าวเผาอยู่นี่ของแซ่บ
มันจะรสจัด
เอาเริ่มมาจากรสก่อนเป็นทั้งน้ำมันต้มน้ำมันไรน้ำมัน
อีโรบินมิน
เป็นน้ำที่ดอก
อีบแล้วบอก
เบิ้ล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 
เฮ็ดโคนเฮ็ดโคนพี่น้อง
ตายยัดสวย
แล้วลองตามนะ
ข้าวผัดกระจับใส่ผัดแซ่บแซ่บ
มีจะค้นอยู่ในโขกงามๆคือผัดเป็น
อร่อย พอดี
ผัดมะเขือพวงนะ
แล้วต้องผูกไว้เนาะ
เวลาเจ้าน้ำปลูกกันต้องปลูกไว้
มันเหมือนมันเล็มๆ
ต้องผูกไว้
มันเล็ม
น้ำพริกมะเขือพวงก็อร่อยนะเอามาคั่วคั่วแล้วก็ตำ คนดอย
ถ้าเขาเรียกว่าข้าวคนเขาใส่มะแวงอะไร
คนดอยก็ชอบกินมาก
ข้างล่างผมบอก
ตอนน้ำพริกกะปิใส่
มาแกล้งมาแกล้ง
มาแข้งมาแป้งเหรอที่มันลูกคล้ายๆลูก
แป้ มะเขือพวงอันเดียวกันนะ
นี่แหละที่แม่คนละอันมะเขือพวงมะแหงบ้านเฮานะ
บ้านเขาเอิ้นมาแห้ง
มะแหงบ้านเฮานะเขาแต่เขาเอื้นมาคือพวงเนาะ
มันจะมีชนิดขมกับชนิดธรรมดา
เอาไป อันนี้เอาไปให้ป้าดา
ข้าวผัดจะหมดกะละมังแล้วตอนนี้
ทานทานเดี๋ยวขอข้าวผัดอีกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันแซ่บหลาย เอาให้พวกเพื่อน เอาเบิร์ดซะ
มีโป๊ะสงกรานต์แล้ว เออเจ้าก็กินไปไหม
ปล่อยกระเทิงปั้นข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวเยอะเอา
โป๊ะวันนี้กินข้าวได้เยอะเลยโป๊ะ
น้อยอิ่มแล้ว แค่นั้น
ใช้พลังงาน
แล้วก็
อืม
ใช้พลังงานนั่งดู
นี่เห็ดหางปั้นบ่นี่
นี่
นี่บอก หางปั้นนี่นี่เห็ดเพาะ
ยำเลือกกบเลย
หน่อไม้
กลับเลย
กลับเลย
อืม
แต่ที่ว่าหาของ
จะได้เที่ยวใหม่แล้ว
ไปเที่ยวใหม่เลย
ยังไม่ได้เที่ยวเย็น
มีเที่ยวใหม่แล้ว
เสือกินเยอะเสือไม่มีเขี้ยวปลอมเสือไม่จะเคี่ยวกิน
ได้ที่เราบอกว่าเราจะทำคอนเทนต์ทำลมแล้วฟันหักมันหักจริงๆไม่ล้มเลย
ไม่ล้มเลยใช่ไหมถ้าล้มแล้วจะขนาดไหน
ไม่จะให้ป้าดาน่ะล้มจะให้ลุงพันไปยกขึ้นมา แล้วให้ป้าดาคงแบบว่าฟันหัก
ยังไม่ทันได้ล้มเลย
ยังไม่ได้ทำเลย แล้ววิ่งหากันกับลุงพัน ดาดา
โอ้
บอกเลย
แม่
จักกะตี
ไม่ผม
ก็มีแต่ของเจ้าแหละ
ต้ม ตรงก้อนนั่นยืด เจ้าเสื้อนั้นอยู่บ่ เสื้อผงชูรสเกลือแล้วก็น้ำตาลสามอัน
อันยาว
สามอย่าง
อันยาวเราก็กินดูมันจืดนะ
พี่น้องเบิ้งขา ขาเห็ดเด้อนี่ใหญ่กระดอกขาเห็ดเด้อนี่
ขอบคุณที่แม่ครัวนะฮะกับข้าวอร่อยมาก แซ่บหลายแซ่บหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฝากชมคลิปอื่นย้อนหลังติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้กินทำไม